สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ร้านสิงห์ทัยคิทเช่นจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ร้านพี่อยู่ที่ไหนนะคะ ร้านสิงห์ทัยคิทเช่นอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่เจอเราผ่านทางออนไลน์นะคะ เจอคลิปต่างๆ หรือว่าเข้ามาชมที่หน้าเพจแล้วเห็นคลิปของทางร้านนะคะ ร้านเราหน้าร้านอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ร้านสิงห์ทัยคิทเช่นค่ะ ถ้าคุณลูกค้าถูกใจสินค้าแล้วอยู่จังหวัดที่ใกล้เคียงนะคะ สามารถเดินทางมาซื้อเองที่หน้าร้านได้เลยค่ะ หรือถูกใจสินค้านะคะ ไม่ต้องเสียใจทางร้านยินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศค่ะ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยนะคะ ถ้าถูกใจสินค้าก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเดินทางมาซื้อเองที่หน้าร้านหรือสั่งผ่านออนไลน์นะคะ ทางร้านจำหน่ายสินค้าราคามาตรฐานเดียวกันทั้งหมดค่ะ สั่งออนไลน์ก็จะได้ราคาเดียวกันกับราคาหน้าร้านเลยนะคะ สำหรับงานเตาเครปญี่ปุ่นนะคะ เป็นงานสินค้าหลักนะคะ ที่ทางร้านจำหน่ายมาเป็นเวลาเกือบสิบปีแล้วนะคะ คุณลูกค้าที่เพิ่งมาเห็นสินค้าของเรานะคะ หรือเพิ่งเคยติดตามร้านเป็นครั้งแรกนะคะ ยังไงขออนุญาตแนะนำในส่วนของเนื้องานนะคะ สเปคสินค้าของทางร้านก่อนนะคะ เตาเครปญี่ปุ่นที่ทางร้านจำหน่ายนะคะ สเปคงานวัสดุที่นำมาใช้ผลิตงานนะคะ หน้ากระทะที่เห็นเงาๆอยู่ตรงนี้เป็นกระทะเหล็กค่ะ เหล็กเหนียว ความหนา แปด มิลนะคะ เราดูที่ขอบกระทะหนามากนะคะ แล้วก็หน้ากระทะทำมา ละเอียดเรียบร้อยสวยงาม ลูกค้าสามารถนำไปใช้งานได้เลย โดยที่ไม่ต้องเอาไปขัดก่อนใช้นะคะ ร้านมีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นแถมให้ มีใบรับประกันให้นะคะสำหรับตัวงาน ส่วนกล่องที่เป็นสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะทำจากสแตนเลสนะคะ สแตนเลสเกรด สองศูนย์หนึ่ง ในส่วนของวาล์วตัวนี้เรียกว่าวาล์วเตานะคะ วาล์วเตาเครปของเราเป็นวาล์วหมุน ซึ่งเราจะมีการรับประกันวาล์วให้หนึ่งเดือน ก่อนที่ทางร้านจะส่งของนะคะ ร้านจะเอามาเช็คให้ก่อนว่า วาล์วมีการปล่อยแก๊สแล้วก็ใช้งานได้ตามปกตินะคะ เราถึงจะจัดส่งสินค้าไปนะคะ แล้วรับประกันในส่วนของวาล์วแก๊สนะคะ ให้หนึ่งเดือน ถ้าวาล์วมีปัญหาระหว่างใช้งานระหว่างรับประกันนะคะ ทางร้านเปลี่ยนวาล์วใหม่ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย คุณลูกค้าดู pattern ของงานก่อนนะคะ ดูไส้ด้านในนะคะ ดูการวางของไส้แก๊สแล้วก็ตัวกล่องสำหรับตัวขาจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ขาเตาของเราจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือสเปคงานที่ทางร้านจำหน่ายนะคะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นเตาขนาด สิบสี่ นิ้ว หน้ากระทะแบบที่เปิดฝาได้ค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าขอบกระทะจะยื่นออกมาให้เห็นแบบนี้นะคะ เรามีไว้คอยบริการสองแบบ แบบที่เปิดได้และแบบที่เปิดไม่ได้ค่ะ คุณลูกค้าชอบแบบไหนสามารถแจ้งได้เลยนะคะ ว่าจะเอาแบบที่เปิดได้หรือเปิดไม่ได้ ทางร้านจำหน่ายราคาเดียวกันค่ะ หน้ากระทะแบบเปิดได้กับเปิดไม่ได้นะคะ ใช้ดีทั้งคู่ เพราะว่าเขาทำจากวัสดุงานเกรดตัวเดียวกันทั้งหมดค่ะ ต่างกันแค่เปิดหน้ากระทะได้กับเปิดไม่ได้แค่นั้นนะคะ ผู้ใช้งานชอบแบบไหนก็สามารถเลือกแบบที่เราชอบได้เลย สำหรับตัวแพทเทิร์นนะคะ ความสูงความกว้างของกล่องตามนี้เลยค่ะ ในระยะยาวนะคะ ทางร้านมีอะไหล่แยกจำหน่ายทุกชิ้นค่ะ แล้วที่สำคัญลูกค้าที่ซื้อของจากทางร้านนะคะ จะได้รับส่วนลดค่าอะไหล่ ในราคาสมาชิกนั่นเอง อะไหล่ในที่นี้นะคะ หมายถึงไส้แก๊สด้านในและวาล์วนั่นเองค่ะ หากใช้งานไปในระยะยาวนะคะ มีการชำรุดสึกหรอนะคะ ก็สามารถซื้ออะไหล่ชิ้นใหม่เปลี่ยนใหม่ได้ค่ะ ตัวนี้คือมาตรฐานงานของทางร้านนะคะ วาล์วเตาเครปจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า ซึ่งเวลาที่เราใช้งานนะคะ ก็จะใช้งานในรูปแบบการหมุนปรับไฟค่ะ เตาเครปญี่ปุ่นของเราเป็นเตาโครงสร้างสแตนเลสหน้ากระทะเหล็กนะคะ ไม่ใช่เตาสแตนเลสนะ หากคุณลูกค้าสอบถามเข้ามาว่าเตาสแตนเลสราคาเท่าไหร่นะคะ ทางร้านจะแจ้งชัดเจนเลยว่า ร้านเราไม่มีเตาสแตนเลส เตาที่ร้านของเราคือเตาโครงสร้างสแตนเลสหน้ากระทะเป็นเหล็กค่ะ ตามความเข้าใจของทางร้านคือ ถ้าคุณลูกค้าเรียกว่าเตาสแตนเลสความคาดหวังคือต้องเป็นสแตนเลสทั้งใบนะคะ รวมถึงหน้ากระทะก็เป็นสแตนเลสถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วทางร้านไม่มีเตาสแตนเลสนะคะ เตาที่ร้านจำหน่าย คือเตาโครงสร้างสแตนเลสหน้ากระทะเหล็ก เหล็กเหนียวหนาแปดมิล แต่คุณลูกค้าจะเข้าใจว่าเป็นเตาสแตนเลสก็ไม่แปลกค่ะ เพราะว่างานของเรามันสวยมากๆนะคะ หน้ากระทะเงาวับ ราวกับเป็นสแตนเลสอย่างนั้นเลยนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ หน้ากระทะเป็นเหล็กเหนียวหนาแปดมิลค่ะ ดูความหนาดูความละเอียดของงาน เราจะมีการแถมคู่มือการใช้งานเบื้องต้นไปให้นะคะ เนื้อหาในคู่มือการใช้งานคือ หนึ่ง ติดตั้งยังไง ใช้ควบคู่กับหัวปรับแรงดันแบบไหนจึงจะเหมาะสมนะคะ และ สอง การ control หน้ากระทะในครั้งแรกนะคะ การเผากระทะนั่นเองค่ะ เราจะมีคู่มือแถมให้ เบื้องต้นควรที่จะทำอย่างไรก่อนที่จะนำไปใช้ทำขนม และ สาม ข้อห้ามและการดูแลรักษาการยืดอายุการใช้งานนะคะ เนื้อหาที่เราแถมให้จะเป็นแบบนี้ไปสำหรับคู่มือการใช้งานเบื้องต้น ในส่วนของหน้ากระทะนะคะ หลังจากที่เราจะเริ่มต้นใช้งานเราผ่านการเผาแล้วเนี่ย ตัวหน้ากระทะเหล็กโดนความร้อนแล้วสีเขาจะเข้มขึ้นค่ะ จะไม่ใสแบบนี้นะคะ สีจะเข้มขึ้น แต่ว่าไม่ถึงกับเป็นสีดำนะคะ เพราะว่าเหล็กของเราเป็นเหล็กเหนียวไม่ใช่เหล็กดำ แต่ความเงาก็ยังจะคงความเงาแบบนี้ค่ะ ซึ่งคุณลูกค้ารับไปสามารถใช้งานได้เลยนะคะ ของสวยแล้วไม่ต้องเอาไปขัดก่อนใช้นะคะ คุณลูกค้ามองดูความหนาของขอบกระทะได้เลยค่ะ สวยงามน่าใช้งานมากๆ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาที่เปิดไม่ได้ก็คือตัวฐานกับตัวกระทะจะกลึงเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมองไม่เห็นขอบกระทะนั่นเอง ชอบแบบไหนแจ้งได้เลยค่ะ ทางร้านขายราคาเดียวกันต่างกันแค่ขนาดค่ะ ราคาตามขนาดนะคะ ทางร้านจะมีบริการ สิบสอง นิ้ว แล้วก็ สิบสี่ นิ้วมี สอง ไซส์นี้สำหรับเตาแก๊สค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ บางรายการจะมีแยกจำหน่าย บางรายการทางร้านจะขออนุญาตขายแค่หน้าร้านอย่างเดียวนะคะ อย่างเช่นไม้หมุนนะคะ จะมีจำหน่ายแค่หน้าร้านอย่างเดียวค่ะ หรือคุณลูกค้าที่ซื้อสินค้าอื่นนะคะ ที่มีค่าส่งอยู่แล้วนะคะ สามารถขอซื้อเพิ่มแล้วส่งพร้อมกันตัวนั้นได้นะคะ แต่ว่าซื้อแค่ไม้หมุนอย่างเดียวตัวนี้ไม่มีแยกจำหน่ายค่ะ เนื่องจากว่า งานไม้หมุนนะคะ ความที่เขาเป็นไม้นะคะ ก็จะมีการจัดส่งที่ต้องมีความระมัดระวัง เพราะฉะนั้นแล้วค่าใช้จ่ายในการจัดส่งก็ค่อนข้างที่จะสูงกว่าราคาของไม้หมุนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วขออนุญาตให้ลูกค้าที่สะดวกมาซื้อเองที่หน้าร้านหรือ ซื้อเครื่องปาดซื้อเป็นอุปกรณ์อื่นๆแล้วขอซื้อไม้หมุนตัวนั้นสามารถขอซื้อแล้วสั่งให้ส่งพร้อมกันตัวนั้นได้นะคะ ที่จัดในคลิปนี้นะคะ เป็นชุดสองเตาค่ะ ซึ่งเป็นชุดที่ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่จะเริ่มต้นเปิดร้านเครปญี่ปุ่นในครั้งแรกมากๆ คือชุดนี้คุณลูกค้าจะได้เตาสองใบ ได้ไม้หมุนเกียงแซะขนมเครื่องปาดหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ที่กั้นลมสแตนเลสแบบนี้นะคะ ซึ่งที่กั้นลมมีแยกจำหน่ายนะคะ สามารถขอซื้อที่กั้นลมแบบนี้ได้เลยนะคะ ความที่เป็นสแตนเลสนะคะ ของที่กั้นลมของเรานะคะ สแตนเลสเกรดสองศูนย์หนึ่ง เกรดเดียวกันกับตัวกล่องของเตานะคะ สแตนเลสเขาจะตอบโจทย์แล้วก็ มีความแข็งแรง มีความทนทานนะคะ และสวยงามด้วยนะคะ ที่สำคัญแล้วความเป็นสแตนเลสเนี่ย เราเอาไปใช้ควบคู่กับแก๊สนะคะ เขาจะทนความร้อนนะคะ เราไม่ต้องห่วงเรื่องของความร้อนนะคะ ก็คือว่าถ้าเราใช้ที่กั้นลมเป็นไม้นะคะ อาจจะไม้อาจจะไหม้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ไปยาวๆแล้วความร้อนมันเริ่มสะสมมันอาจจะไหม้นะคะ แต่ว่าด้วยความเป็นสแตนเลสนะคะ จะทำให้เราไม่ต้องห่วงเรื่องของมันจะไหม้นะคะ เพราะว่ามันทนความร้อนแล้วก็สวยงามด้วยนะคะ ในส่วนของเครื่องปาดแป้งเครปญี่ปุ่นนะคะ ทางร้านจำหน่ายเป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะคะ ซึ่งคุณลูกค้าที่ซื้อเครื่องปาดจากทางร้านก็มั่นใจได้เลยว่าจะได้ใช้งานที่เป็นงานลิขสิทธิ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ชุดนี้มีชุดสายพร้อมใช้งานเรียบร้อยนะคะ ถ้าเป็นชุดสองเตาทางร้านก็จะจัดชุดสายสำหรับเตาสองตัวค่ะ มีการต่อให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานคุณลูกค้าได้ของไปก็ไปต่อเข้ากับถังแก๊สนะคะ แล้วก็ใช้งานได้เลย ในส่วนของสายแก๊สมาตรฐานที่ทางร้านได้จัดทำขึ้นนะคะ ตัวนี้เรียกว่าสาย ยู ค่ะ ซึ่งเราใส่ตัวแยกสามทางให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถนำไปต่อเข้ากับถังแก๊สนะคะ แล้วก็พ่วงกับเตาขนมใช้งานได้เลยค่ะ ความยาวของสายมาตรฐานสาย ยู สองเตานะคะ ก็คือว่าแขนซ้ายขวาของเขามีความยาว ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ส่วนความยาวจากตัวเตาไปหาถังแก๊สนะคะ อีก หนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะ ความยาวของสายแก๊สทั้งหมด สอง เมตรนะคะ ซึ่งหลายๆคลิปที่ทางร้านได้ต่อให้ชม ความยาวจะเป็นตามคลิปนั้นเลยค่ะ คือเป็นความยาวที่เหมาะสมกับการใช้งานเตาสองตัว แล้วก็ระยะห่างนะคะ แล้วก็ระยะห่างจากเตาไปถึงถังแก๊สนั่นเอง เตาขนมสามารถนำไปต่อพ่วงกับถังแก๊สได้ทุกไซส์ทุกขนาดนะคะ ตัวนี้คือความยาวมาตรฐานของสาย ยู ที่ร้านต่อให้ค่ะ กลับมาพูดถึงในส่วนของที่กั้นลมนะคะ ที่กั้นลมมีความจำเป็นไหม ทางร้านถือว่ามีความจำเป็นที่เราจะต้องหาที่กั้นลมใส่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่เราขายในสถานที่ปิดหรือสถานที่กลางแจ้งนะคะ ก็จะมีลม ซึ่งหากเตาของเรานะคะ ไม่ได้มีที่กั้นนะคะ ลมก็จะพัดเปลวไฟพัดแก๊สของเรานั่นเองค่ะ สาเหตุที่ทำให้เตาของเราร้อนช้าก็มาจากลมส่วนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมหาที่กั้นลมใส่กันนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชมคลิปเราผ่านทาง YouTube นะคะ ถูกใจสินค้าสามารถแคปภาพไว้แล้วทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ ทักมาทางช่องทาง ไลน์ นะคะ ไลน์ ฝ่ายขาย แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอ ดี ดี แปด ใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะ ชมผ่านทางเพจ Facebook สามารถทักแชทเพจได้เลยค่ะ ทางร้านมีการจัดส่งของทุกวัน ในส่วนของเตาเครปญี่ปุ่นนะคะ ทางร้านจัดส่งบริษัท Flash Express ค่ะ สามารถชำระเงินได้สองแบบนะคะ ทั้งโอนซื้อแล้วก็เก็บเงินปลายทาง สำหรับลูกค้าใหม่ที่สั่งเก็บเงินปลายทางนะคะ สั่งซื้อเป็นครั้งแรกยังไม่มีประวัติการสั่งซื้อ ทางร้านมีขอมัดจำค่าส่งก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วไปจ่ายที่หน้าบ้าน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทางร้านรับเคลม ดูแลสินค้าเสียหายจากการขนส่งนะคะ คุณลูกค้าสามารถบันทึกคลิปการแกะพัสดุไว้ แล้วสามารถใช้คลิปวิดีโอนั้น ขอเคลมสินค้าที่ชำรุดจากการขนส่งกับทางร้านได้โดยตรงค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจและสะดวกเดินทางมาซื้อเองที่หน้าร้านนะคะ สามารถเดินทางมาได้เลยค่ะ ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ร้านสิงห์ทัยคิทเช่นอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ต่างจังหวัดสั่งได้ทางร้านยินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศค่ะ สินค้ามีแยกจำหน่ายชอบตัวไหนแคปรูปทักแชทได้เลยนะคะ